เอ๊ะ คุณรามูคิดว่าทริตันจะมาตอนไหนหรอครับ
อีกเดี๋ยวคงมาแล้วล่ะ
เอาละเอาละเอาละ ผมมาแล้วครับ มีอะไรกันเหรอ
เฮ้ย พอดีเลย ผมอยากให้นายไปซื้อของมาเข้าร้านให้หน่อยสิ
ได้เลยจัดไปอย่าให้เสีย ไว้เป็นหน้าที่ผมเอง เดี๋ยวจัดการให้ ฮึบฮึบฮึบอ่า อืมอืมอืม ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าทางนี้วะแป๊บนึงนะเอ้ยเฮ้ย อืม ซ้าย ขวา บน ข้างบน ข้างล่าง นี่ฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งก็ กูเครียดว่ะแม่งเอ้ย
อืม ทำไมหมอนั่นมานานจังเลยนะ หลงหรือเปล่านะ
คงไม่หรอกมั้ง ตลาดก็อยู่แค่หน้าร้านเรานี่เอง คงไม่หลงหรอก มั้ง
เอาล่ะทุกคน ผมกลับมาละ อะ อะ อ้าว
กูมาทำอะไรตรงนี้วะ